คนที่อวดตนบาปหนัก อวดคุณวิเศษ ได้ยังไงว่าจะไม่กลับมาเกิดอีก ตามที่โฆษณา พิจารณาตัวเองมีใครรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าใครอยากมาเกิดก็มาเกิดสิลูก ผู้ที่คอมเมนต์นี่นะที่ลูกศิษย์ส่งมาให้เนี่ยอยากเกิดอยู่เหรอ เกิดมาก็มาแก่มาเก็บมาตายมาพลัดพรากมาด่ากันอยู่นี่มาหาเรื่องกันอยู่นี่ลูกอยากเกิดเลย ถ้าใครอยากเกิดก็อยากก็เกิดหลวงปู่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่นะ เกิดมาแล้วมันก็ไม่ได้สมปรารถนาตัวเองเนี่ยจะเกิดมาทำไมอ่ะ แล้วเราก็สาปแช่งกันว่าตายแล้วพวกมึงอย่าได้ผุดได้เกิดนะ หลวงปู่ก็อยู่ในกลุ่มนั้นแหละ เกิดมาก็เท่าเก่ามาเนี่ยเกิดมาแล้วก็มาแก่มาเก็บมาตายมามีลูกมีเมียมีผัวมาหาอยู่หากิน ก็ไม่เห็นว่ามันลอกคราบแล้วเจริญรุ่งเรืองไปได้นี่มีเงินมีทองร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็ตาย ทุกข์ยากลำบากก็ตาย นั่น คนดีก็ตายคนบ้าก็ตายคนโง่ก็ตายคนฉลาดก็ตาย และก็ไม่สมปรารถนาสักคน ไม่มีใครสมปรารถนา และไม่มีใครที่ไม่ถูกด่า ผู้ที่ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนะ แล้วเกิดมามันทุกข์ขนาดนี้จะเกิดมาทำไมนะลูก พี่นาวนะ หลวงปู่เจตนาไม่เกิดตั้งแต่ที่หลวงปู่เป็นฆราวาสโน่นนะ มันเบื่อนะ หาความสุขความจริงแต่ละบุคคลไม่มี อยากเป็นพระอรหันต์ ก็เป็นไม่ได้ เพราะเนื่องในว่าพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วไม่มีใคร ที่จะบอกที่จะสอนที่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้พระอรหันต์เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันนะ อยากไปนั่นอยากไปนี่ มันก็ไม่มีประโยชน์อีกเพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้ว อยากจะทำฌานทำญาณได้ก็กลัวว่าจะผิดทางเพราะพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้ว พระเจ้ายังไงอ่ะ สู้ดีไม่เกิดอีกดีกว่า เข้าใจหรือยัง ผู้ที่คอมเมนต์นี่ คงเข้าใจนะ อยากเกิดก็เกิดมาที่แล้วก็จะว่าอะไรล่ะไม่มีใครว่าอะไรนี่นะ อยากเกิดเป็นหมูเป็นหมาเป็นกบเป็นเขียด เป็นหมาขี้เลื้อนก็เกิดมาที่ก็จะว่าอะไรอ่ะ รู้ไม่อยากเกิดนั่น เกิดมาบางชาติมันก็เป็นหมาหมาขี้เลื้อนด้วย ขาขาดแขนขาดด้วยหมา บางทีก็มีขาเดียวบางทีก็ขาขาดทั้งสี่ขาก็ริบกริบไปแต่มันไม่ตายมันทุกข์อย่างนั้นเกิดมาทำไมล่ะ เกิดเป็นสัตว์นรกมันก็ทุกข์อีกเกิดเป็นเทวดาก็ทุกข์อีกมันก็จะตายเท่าเก่ามันนะ นั่นถ้าเกิดเป็นเทวดาแล้วเป็นเทวดาที่ไม่มีศักย์ใหญ่ล่ะ เวลาเทวดาที่มีศักย์ใหญ่ก็เดินผ่านมาก็ต้องลุกจากที่ให้เขานั่งนั่น ทุกข์ขนาดนั้น แล้วผลสุดท้ายก็ตาย ไม่เห็นว่ามีประโยชน์ใดๆได้ฌานได้ญาณพรหมโลกก็ตาย เห็นไหมล่ะมันก็เลยท้อไม่อยากจะเกิดหรือใครจะเกิดก็เกิดที่ใครจะว่าอะไรอ่ะ แต่พระรูปนี้ไม่เกิดอีก อยากเป็นพระอรหันต์ก็เป็นไม่ได้เพราะว่าพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วนั่นไม่มีใครที่จะบอกที่จะสอนว่านี่พระอรหันต์เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ ฮะ บอกไม่เกิดเฉยๆก็ว่าจะอวดอุตริเหรอใครบ้ากันแน่ หน้าตาเป็นยังไงล่ะไอ้คนที่ว่าเราเนี่ยนะ หน้าตามันเป็นยังไงล่ะ ฮะ มันมีเขาไหมล่ะ หรือว่ามันมีหางย้อยๆหรือว่ามันเป็นอะไรล่ะเอาพี่นาวนะลูกนะ มันก็จะเกิดใครจะว่าอะไรล่ะมันตัวใครตัวมันนี่ นั่น แต่จะบอกว่าปฏิบัติไปแล้วจะเป็นพระอรหันต์มันเป็นไปได้หรือเพราะว่าพระเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้ว คำสอนมีเราปฏิบัติตามนั้น มันรู้แก่ใจว่าเป็นยังไงเป็นยังไง บุญหรือบาปมันอยู่ที่ใจของพวกเราเราก็รู้เราก็ทราบของเราเองไม่ใช่ว่าไปอยู่ที่คนอื่นนี่หรือจะว่าไง อยากจะเกิดก็เกิดมาที่อยากจะเกิดเป็นหมาขี้เรื้อนก็เกิดมาที่ นั่น หรืออยากจะเกิดเป็นกะหรี่เป็นโสเภณีก็เกิดมาที่ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ ให้เกิดเป็นผู้ชายจะเกิดมาเป็นของนอกของเหม็นก็เกิดมาที่เขาจะว่าอะไรอ่ะ ฮะไม่มีใครว่านี่ลูกอ่ะถ้าอยากเกิดก็เกิดมาก็ไม่มีใครว่าอะไร แต่พอพูดว่าไม่เกิดอีกก็จะว่าเป็นคนอวดตนอวดอุตริบาปหนักอ้าว ไม่เกิดนี่เหรอบาปหนัก ฟังนะลูกนะ ผู้ที่บาปหนักก็คืออวดตนว่าเป็นผู้วิเศษ มีญาณอย่างทราบว่าจะเกิดอันนั้นเกิดอันนี้ขึ้นคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้เห็นไหมล่ะ ลูกศิษย์เอาออกมานั่นน่ะ เนี่ยท่านอย่างทราบว่าจะเกิดเหตุอย่างนี้อย่างนี้ท่านเป็นผู้ที่ มีคุณธรรมวิเศษอันนี้ไม่ใช่เหรอที่อวดอุตริมนุษยธรรม เข้าใจยังลูก ภูมินี้ไม่ใช่เหรอ อวดตนเองว่ามีฌานมีญาณอย่างทราบอย่างรู้ อวดตัวเองว่าทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพทำเครื่องรางของขลังขายพวกนี้ไม่บาปหนักเหรอ อวดตัวเองว่ารู้ว่าฉลาดกว่าพุทธเจ้าทำลายหลักธรรมหลักวินัย พวกนี้ต่างหากที่บาปหนาบาปหนักพอเข้าใจยังลูก โง่โยฉลาดที่ หน้าตาเป็นยังไงล่ะมานี่มาที่วัดป่าหุลินนี่บุจะเห็นหน้าเห็นตาเหมือนกันพวกนี้น่ะ โง่และพากันอวดฉลาดนั่นแหละคุณวิเศษของพระพุทธเจ้าก็คือธรรมก็คือวินัย เมื่อพวกเราทำลายหลักธรรมหลักวินัยกล้าจับจ่ายใช้สอยเงินทอง กล้าอวดอุตริมนุษยธรรมว่าตัวเป็นเองเป็นผู้วิเศษตามเครื่องรางของขลังขาย กล้าขุดดินดาหญ้าที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้ามไม่อนุญาต โลกวะจะโลกตีเตียนในบางสิ่งบางอย่างพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้ามไม่อนุญาตแต่พวกเราก็ทำพวกนี้ต่างหากที่อวดอุตริมนุษยธรรมว่าตัวเองเลิศกว่าพระพุทธเจ้าเลิศกว่าธรรมเลิศกว่าวินัย พวกนี้ต่างหากบาปหนัก เหมือนพระเทวทัตนั่นเห็นไหมล่ะบาปหนักไหมล่ะ หรือจะยังไงล่ะ พูดบอกไม่เกิดอีกเฉยๆก็จะเป็นผู้บาปหนักได้ยังไงมันเกิดมามันก็อย่างนี้เกิดมาก็มาแก่มาเก็บมาตายมาพัดพราก ทั้งโลกก็มีลูกมีเมียเดี๋ยวก็ทะเลาะเบาะแวงกันฆ่ากัน เลิกกันไปเดี๋ยวก็ทิ้งลูกทิ้งเต้าอุ้ยเห็นไหมล่ะเบื่อไหมล่ะ ไม่เกิดดีกว่า ไปไหนล่ะก็ไม่เกิดไง นั่นน่ะนิพพานก็ไปไม่ได้ไม่ไปพระอรหันต์ก็ไม่เป็นพระนาคาก็ไม่เป็นพระโสดาก็ไม่เป็นพระสกิทาคาก็ไม่เป็นนั่น มันเป็นไปไม่ได้นี่ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วใครเป็นคนให้คะแนนพวกเธอว่าพวกเธอเป็นพระโสดาพวกเธอเป็นพระสกิทาคาพวกเธอเป็นพระอนาคาพวกเธอเป็นพระอรหันต์ เมืองพระนิพพานไปยังไงล่ะ นั่นเมื่อพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วจะไปยังไงล่ะมีแต่บอกว่าจะเข้าสู่พระนิพพานเข้าสู่พระนิพพานตามนั่นนั่น แล้วก็พูดได้แต่มันเป็นยังไงล่ะใครจะทราบได้เมื่อพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานเฮ้ยมันยาก ไปเมืองพระนิพพานก็ยากเป็นพระอรหันต์ก็ยากเป็นพระอนาคาเป็นพระสกิทาคาเป็นพระโสดามันก็ยาก สู้ดีไม่เกิดดีกว่า เกิดมาก็มาทำเพียรอีกอะ ทำเพียรไปมรรคไปผลอีกอยู่อย่างนี้ ถ้าบุญไม่มีเกิดไม่ทันพระพุทธเจ้าอีกแล้วโอ้ยยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่เกิดดีกว่า นั่นแหละแล้วคนเขาก็ด่ากันว่าไอ้มึงชั่วมากมึงไม่ต้องมึงตายแล้วมึงจะพูดจะเกิด หลวงปู่คงจะเป็นอยู่ในจำนวนนั้นแหละ หรือลูกหลานจะเกิดก็เกิดสิ ฮะอยากเกิดเป็นหมาขี้เรื้อนก็เกิดสิ อยากเกิดเป็นผู้หญิงสัมสอนเป็นผู้ชายของเน่าของเหม็นก็เกิดสิ ฮะแล้วก็จะว่าอะไรล่ะ นั่นแหละ หรือจะไปเกิดเป็นลัทธิสุนัข ไปหากินขี้กินอะไรก็แล้วแต่ที่ใครจะว่าอะไรอ่ะ ไม่มีใครห้ามในโลก ว่าจะเกิด หรือไม่เกิดความพึงพอใจของใครของมัน สมัยก่อนนี้หลวงปู่อยากเป็นพระอรหันต์ ตั้งแต่เป็นฆราวาส เราเพียร เราทำเพียรหนักแบบสุดโต่ง มีเจตนาว่าจะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์ จะเกิดในโลกเทวดาเพราะเชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ เรื่องพรหมโลกเรื่องมรรคผลพระนิพพาน นั่นเจตนา จะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์ แม้นตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายก็จะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์เพราะเบื่อหน่ายโลกมนุษย์ เกิดมาก็ไม่เห็นมีอะไรอ่ะ ก็มาทำมาหากินแล้วก็ตายไป มีเงินมีทองก็ตายจากทรัพย์สินต่างๆมีบ้าน มีรถหรูมีสิ่งของต่างๆหรูหราฟู่ฟ้าก็ตายจากไป ไม่เห็นมีอะไรดีนี่ฮะหรือลูกหลานที่คอมเมนต์มาที่อยากเกิดก็เกิดที่เขาจะว่าอะไรอ่ะ มันคือความพึงพอใจของใครของมันนี่ แต่หลวงปู่ไม่เกิดอีกนี่ ฮะหลวงปู่อวดอุตริมนุษยธรรมที่ไหน อยากจะถามลูกเนี่ย ทำไมจึงงี่เง่าขนาดนั้นด้วยพวกเราเนี่ยนะ อย่าอวดฉลาดที่ลูกเนี่ย ผู้ที่อวดอุตริมนุษยธรรมคือ ต้องเป็นผู้ที่บอกว่าตัวเองมีฌานมีญาณอย่างทราบ ว่าจะเกิดเหตุอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นด้วยเหตุอย่างนี้อย่างนี้ อวดอุตริมนุษยธรรมว่าตัวเองมีฤทธิ์มีเดชกว่าสัมมณโคดมพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ สามารถที่จะ ทำเครื่องรางของขลังขึ้นได้รุ่น นั้นรุ่นนี้รุ่นเหนือกรรมบ้างรุ่นรวยไม่เลิกบ้าง พวกนี้ต่างหากอวดอุตริมนุษยธรรมอวดคุณวิเศษ หรือยังไง หรือพวกลูกพวกหลานกลับไปกราบพวกนี้ หรือจะเอายังไงอ่ะ อวดคุณวิเศษและก็อวดตัวเองว่าเลิศกว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าห้ามนะลูกนะนี่อสรพิษห้ามจับจ่ายใช้สอยเงินทองห้ามรับเงินรับทองด้วยมือและห้ามจับจ่ายใช้สอยเงินทองด้วยมือ ห้ามขุดดินดาหญ้าห้ามป้าของเขียว ห้ามนำธรรมะของเราตถาคตไปขับเสียงยาวก็ยังพากันไปเทศแหล่เทศเสียงพวกนี้ต่างหากพวกอวดอุตริมนุษยธรรมว่าตัวเองเลิศกว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อย่าอวดกระฉลาดที่ลูก รู้ไหมแล้วว่าตัวเองเป็นคนโง่เนี่ย เข้าใจยัง โง่แล้วยังกว่าฉลาดมันก็เหมือนกับสุนัขตัวหนึ่งนั่นแหละมันมีอะไรที่จะว่าดีงอกงามขึ้นมานะลูกนะ อยากเกิดก็เกิดที่ใครจะว่าอะไรอ่ะ เพียงแต่บอกว่าไม่เกิดจะบอกว่าเป็นผู้ที่อวดอุตริมนุษยธรรมบาปหนาไปอย่างนั้นเหรอเอ้าไม่เกิดเฉยๆก็บาปหนา <laughs> แต่พวกที่จับจ่ายใช้สอยเงินทองที่ผิดธรรมผิดวินัยที่ประมาทพระพุทธเจ้าแบบจงแจ้งกินข้าวทุกเวลา ยังประมาทว่ามันบาปหนักเลยมันจับเงินจับทองแค่นี้บาปหนักเจ้าเหลือกินข้าวเฉยๆบาปหนักเจ้าเหลือกุดินดายาบาปหนักเจ้าเหลือพวกนี้ตั้งหากอวดอุตริมนุษยธรรมถ้าที่ตัวเองโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองยังเป็นพระเป็นสมณะอยู่ไหมล่ะ นั่นเมื่อประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เหมือนกันในพระสูตรนั่นน่ะ ถือพุทธศาสนามาตั้ง 20-30 ปี คิดว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่สรณะ ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะเลิกนับถือพุทธศาสนาข้าพเจ้าจะไปถือศาสนาหมาดีกว่าเห็นไหมล่ะ เวลาตายก็ไปเห็นไปจมในมหาเวจีโลกโน่น หรือยังไง คนดูในพระสูตรที่ลูก การไม่เกิดอีกนี่จบไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมาถูกด่า ไม่ต้องมาถูกขาเรื่อง ไม่ต้องมารับกรรมนั้นรับกรรมนี้เพราะไม่เกิดอีก ไปไหนล่ะก็ช่างมันที่ นั่นแหละเพราะเจตนาไม่เกิดอีกนี่ เกิดก็กลัวไม่ทันพระพุทธเจ้า พระบารมีไม่ถึง ถ้าเกิดว่า เกิดในช่วงยุคมิคสัญญีล่ะกุลียุคล่ะ นั่น เกิดในประเทศที่ไม่มีศาสนาล่ะฆ่ากันกินเหมือนพวกสัตว์เดรัจฉานล่ะ นั่น เกิดในยุคหรือ กับที่ไม่มีพุทธเจ้าล่ะ นั่น หรือจะเอายังไงล่ะ ท้อในการเกิดหลวงปู่จริงไม่คิดที่จะเกิดอีก คิดใหม่ซะลูก หัดคิดแบบมนุษย์บ้างลูกอย่าคิดแบบสัตว์เดรัจฉาน พูดง่ายๆว่าอย่าเอาความคิดแบบหมาหมามาใช้พูดคำนี้แหละ ถึงใจดีนั่นน่ะ แค่ไม่เกิดอีกก็จะบอกว่าหลวงปู่หลวงตารูปนี้เป็นบาปหนักอวดคุณวิเศษอวดอุตริ <laughs> พวกที่อวดอุตริมนุษยธรรมว่าตัวเองเลิศกว่าพระพุทธเจ้ากลับไม่ไปตำหนิเขา นั่นไอ้พวกจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมนี้แหละประมาทพระพุทธเจ้าอวดอุตริมนุษยธรรมว่าตัวเองเลิศกว่าพระพุทธเจ้า พวกขุดดินดายะพวกผ้าของเขียวพ่อห้ามแล้วไม่ฟังเห็นไหมล่ะ พวกนี้แหละอวดอุตริอวดคุณธรรมวิเศษว่าตัวเองเลิศกว่าพระพุทธเจ้า นำธรรมะของพระพุทธเจ้าไปขับเสียงยาว พวกนี้แหละอวดอุตริอวดคุณธรรมวิเศษว่าตัวเองเลิศกว่าพระพุทธเจ้าพวกทำเครื่องรางของขลังขายเช่นเดียวกัน อะไรที่เหนือกรรมได้ล่ะ เพราะสัตว์โลกอยู่ตามกรรมเกิดตามกรรมตายไปตามกรรม ผีนาวนะลูกนะที่เราพูดนี่สมเหตุสมผล ไหนล่ะหลวงพ่ออวดอุตริมนุษยธรรมที่ไหน ภาวนา เพื่อละกิเลส มันก็ได้แค่นี้ มันเลยเกิดความเบื่อหน่าย นั่นน่ะความโลภความโกรธความหลง ถ้าพิจารณาไตรตรองดูนี่มันก็ยังเป็นปกติของมัน ร่างกายนี้เป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น เดี๋ยวมันก็เป็นโรคนั้นเดี๋ยวมันก็เป็นโรคนี้มันบังคับมันไม่ได้ ไม่อยากเป็นโรคมันก็เป็น ไม่อยากกินมันก็หิว กินแล้วไม่อยากจะขี้ออกมันก็ปวดมันก็ต้องขี้ เดี๋ยวก็หิวน้ำเดี๋ยวก็หิวโน่น เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนมันเบื่อหน่ายนี่จึงไม่คิดที่จะเกิดอีก พวกลูกพวกหลานอยากจะเกิดก็เกิดที่เขาจะว่าอะไรอ่ะ นั่นน่ะอยากเป็นหมาขี้เลื้อนอยากจะเป็นหมาขาขาดแขนขาดก็แล้วแต่ที่ก็จะว่าอะไรอ่ะ บาปหนักนะลูกนะ ความคิดที่เลวทรามมาออกบ้างนี่ลูกนะ หัดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์บ้าง เราเป็นชาวพุทธนะลูกนะไม่ได้ชาวเปรตชาวผีนะลูกนะสิ่งไหนที่สมควรที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาไม่ทำเหรอลูก หลวงปู่จะปกป้องพระพุทธศาสนาด้วยชีวิต อยู่ในธรรมอยู่ในพระวินัย สละชีวิตเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา ตายขนาดนี้เดี๋ยวนี้หลวงปู่ก็ภาคภูมิใจ แล้วหลวงปู่ก็ไม่เกิดอีก เกิดมาทำไมล่ะ เวลาไปด่าคนนั้นถ้าเกิดมาอีกก็โดนเขาด่า สมมติว่าไปฆ่าคนนั้น ถ้าเกิดมาอีกก็โดนเขาฆ่าตั้ง500 ชาติ ด่าเขาคำหนึ่งโดนก็ด่า500 ชาติ ลูกหลานที่คอมเมนต์มานี่อย่าเกิดเลยลูก พอจะถามลูกขึ้น โง่จะฉลาดกี่ลูก มันสมองให้เป็นมนุษย์บ้างอย่าเอามาสมองมาหมามาใช้มันไม่ถูกต้องอ่ะ เข้าใจยัง นี่ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ ดีขนาดไหนก็โดนด่าแล้วจะเกิดทำไม แม้แต่สมณโคดมพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์พร้อมหมด ยังโดนเขาด่ายังโดนเขาหาเรื่อง อย่าเกิดมาเลยลูก อย่าเกิดมาก็เกิดมาที่ก็จะว่าอะไรล่ะ พุทธเจ้านี่ พระองค์สอนให้พวกเรานี่ดับความทุกข์ทั้งมวล ดับแบบไหนล่ะ ถ้าเกิดอีกมันก็ทุกข์อีก สู้ดีไม่เกิดดีกว่า พระอรหันต์ก็ไม่เป็นมันละ มันยากอ่ะเพราะพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วล่ะใครจะเป็นคนสอน นิพพานไปยังไงพระพุทธเจ้าเขาสู่มหาปรินิพพานแล้วเราไม่รู้นี่ มีแต่ในตำรา ยกตำรามาก็เถียงกัน นั่นเห็นไหมล่ะว่านี่น่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นนิพพาน อรหันต์เหมือนกันมีในตำราก็มาเถียงกันว่าน่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นเธอผิดฉันถูกอยู่นั่นแหละ ยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่เกิดดีกว่าลูก ฟังให้มันชัดด้วยนะลูกนะ อย่าประมาทหลักธรรมหลักวินัยนะลูก ถ้าลูกคิดจะ ปกป้องพระพุทธศาสนา ไปหาเรื่องพระที่ทำลายศาสนาดีกว่า พระที่จับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมนั่นน่ะ พระที่มีโทรศัพท์เน็บหูนั่นน่ะ พระที่ขุดดินดาหญ้าทำไร่ไถนาเหมือนฆราวาสญาติโยมนั่นอวดอุตริไหมนั่นน่ะ เป็นผู้วิเศษ ยังทราบ แบบนั้นแบบนี้ว่าจะเกิดเหตุอย่างนั้นอย่างนี้ ทำเครื่องรางของขลังขายรุ่นเหนือกรรมรุ่นนั้นรุ่นนี้ทั้งที่พระเจ้าไม่เคยบัญญัติ นั่นสัตว์โลกอยู่ตามกรรมคือตามการตายไปตามกรรมของมันนะ แม้แต่พระพุทธเจ้าเวลาไปบิณฑบาตบางวันก็ยังไม่มีคนใส่บาตรให้อยู่นะ เห็นไหมล่ะ ช่วงที่วิบากกรรมเก่ามาถึง พระเทวทัตก็กิ่งศิลา ทับพระองค์เห็นไหมล่ะจนสะเก็ดนั้นซัดเข้ากับ เท้านี่จนเลือดห่อขึ้นมาแล้วจะว่าไง ก็ไม่เห็นว่าเป็นผู้วิเศษ ไอ้พวกเรานี่แหละพวกวิเศษกว่าพระพุทธเจ้ากว่าหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเห็นไหมล่ะ กลับว่า เป็นคนดีกลับว่าเป็นพระดีหรือลูก มันสมองของลูกเนี่ยเอาอะไรทำลูกเนี่ย ให้หัดเป็นมันสมองของมนุษย์บ้างสิลูก อ่อนน้อมถ่อมตนตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละคือมนุษย์ ฝึกอบรมบ่มนิสัยตัวเองให้อ่อนน้อมถ่อมตนตามธรรมตามวินัยนี่แหละคือมนุษย์ เวลาบรรพชาอุปสมบทมาก็จะเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์พ่อห้ามแล้ว ถ้ายังขัดขืนก็แสดงว่าพวกเธออวดอุตริมนุษยธรรม ทั้งที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองให้เขากราบเขาไหว้ว่าเป็นพระเป็นสมณะ กลับว่า หลักคำสอนไม่ถูกต้อง พวกนี้ต่างหากที่อวดอุตริมนุษยธรรม ยกตนข่มพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษเลิศกว่า จะเอายังไงลูกอย่าง ลูกหลานที่คอมเมนต์มาพิจารณาดีด้วยพิจารณาดูให้ดีด้วย อยากเกิดก็จะว่าอะไรล่ะ อยากไปอยู่กับพระเทวทัตก็ไปที่ใครจะว่าอะไรอ่ะ นี่แหละพวกอวดอุตริมนุษยธรรมว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษ หลวงปู่ผิดพระวินัยข้อไหน ไม่เคยขุดดินดาหญ้าไม่เคยพรากของเขียวไม่เคยใช้มือจับเงินจับทองรับมือเงินรับทองด้วยมือใช้จ่ายเงินทองด้วยมือไม่มีมีแต่ไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับและใช้จ่ายให้ตามธรรมตามวินัย หรือจะยังไงล่ะพิจารณาอยู่ตลอดเวลาว่า ถ้ากลับมาเกิดอีกมันก็จะทุกข์เหมือนเก่า มีขนาดไหนก็มีคนหาเรื่อง หาลาต่อว่าต่อขาน เห็นพระอาจารย์บัณฑิตไหมล่ะ ดีขนาดไหนก็ตามไปยุ่งกับใครล่ะโน่นไปสร้างวัดอยู่ใน ไอ้ป่าสีเสียดโน่นน่ะ เขาก็ยังบุกเข้าไปยิงจนถึงในวัดท่านผิดอะไรล่ะ เป็นผอ.ของโรงพยาบาลนั่น พอฟังเทศน์ฟังธรรม ดื่มด่ำในรถอัดรถธรรมก็ลาออกจากกันเป็นผอ.อยู่ที่หลายโรงพยาบาล เข้ามาบรรพชาอุปสมบท ประพฤติปฏิบัติตนเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผล ปานนั้น ก็ยังถูกพวกเปรตพวกผีเข้าไปยิงท่านจนตาย ดูที่ พี่นาแต่ตองดูที่ลูกอยากมาเกิดอีกเหรอ ไม่ผิดใจกับใคร อยู่ตามคุณศีลคุณธรรม นั่น ก็ยังถูกหาเรื่อง ผลสุดท้ายก็ต้องตายไปตามกรรม ตัวโมคคัลลาที่ เป็นพลังหัน มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ก็ยังถูกโจร500ทุบจนตาย หลวงปู่มุมานะบากบัญญัติเป็นพระอรหันต์พอศึกษาดูอุ้ยไม่เป็นดีกว่า เป็นพระอรหันต์ยากอย่างนั้น แม้มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ก็ต้องถูกโจรฆ่าจนตายพูดไม่เป็นดีกว่า เห็นไหมล่ะ พระเจ้ากุบาลทำเพียรจนตาบอด อุ้ยลำบากขนาดนั้น ไม่เป็นดีกว่าพระอรหันต์ ไม่เกิดดีกว่านี่สบาย นั่นเจตนาไม่เกิดแล้วมันจะเกิดได้ยังไงอ่ะ เข้าใจหรือยังตอนนี้น่ะ พระอรหันต์ก็จะเป็นเหมือนโมคคัลลาจะมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพถ้าเป็นพระอรหันต์ได้ไม่มีฤทธิ์ขนาดไหนก็ตามก็ถูกฆ่าอีก นั่น ติดของพระสารีบุตรแม้นเป็นพระอรหันต์อิ่มเพียงสองครั้ง วันที่ตรัสรู้ บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์และ วันที่ตายหรือวันที่เข้าสู่นิพพานอุ้ยลำบากไม่เป็นดีกว่า หรือลูกอยากจะเป็น ลูกอยากจะเกิด ก็ไม่ได้ว่าอะไร ความพึงพอใจของใครของมัน เข้าใจหรือยังลูกหลานที่คอมเมนต์มานี่ที่ลูกศิษย์จากอำเภอบ้านฝางส่งมาให้ดูนี่ พอเข้าใจหรือยัง การไม่เกิดอีกนั่นแหละเป็นสิ่งที่ยุติ ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาเกิดไม่ต้องมาแก่ไม่ต้องมาเจ็บไม่ต้องมาตายไม่ต้องมาพลัดพราก ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ เกิดมาก็ไม่มีอะไรมา พอเติบใหญ่ขึ้นมาทำมาหากินเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ไม่เห็นว่าเอาเงินพวกนี้ไป ผลสุดท้ายก็ตาย เป็นคนจนไม่มีอะไรหาขอทานก็กินผลสุดท้ายก็ตาย ก็ไม่เห็นว่ามีอะไรที่บอกว่าดีๆขึ้นมา นี่แหละหลวงปู่จึงไม่คิดที่จะเกิดอีก พอบอกว่าเราจะไม่กลับมาเกิดอีกตลอดอนันตกาลกลับว่าเราอวดอุตริมนุษยธรรมอวดคุณวิเศษบาปหนาก็จะว่าอย่างนั้นเลย <laughs> หัดใช้มันสมองของมนุษย์บ้างสิลูก อย่าหัดใช้มันสมองของพวกหมาหมามาใช้มันไม่ถูกต้อง นี่มนุษย์ต้องมีสติกำลังปัญญาเวลาพูดอะไรคิดอะไรนึกตึกตองอะไรก็สมเหตุสมผลยิ่งพวกเราเป็นชาวพุทธ อย่ามาทะเลาะกันสิลูก อยากเกิดก็เกิดไม่มีใครว่าอะไร ไม่อยากเกิดก็ไม่ต้องเกิดที่ลูกไม่มีใครว่าอะไร